คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ เรื่องอาหารการกินก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ นอกจากเรื่องราคาแล้ว เรื่องความสะอาดแล้วนะคะ เราก็แบบว่าระแวดระวังกันพอสมควรแต่คุณผู้ชมคะ ตอนนี้มีเหตุอีกแล้วนะคะ คือมีเนื้อปลอมอะเนื้อปลอมคืออะไรนะคะทำไมถึงแพร่เข้ามาทำไมถึงมาอยู่ในท้องตลาดของเราได้ วันนี้เราก็จะมาร่วมพูดคุยนะคะ กับนายสัตวแพทย์บุญยกฤษปิ่นประสงค์นะคะ ผู้อำนวยการสำนักงานกฎหมายกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมันมาจากไหนคะเนื้อ
สวัสดีครับ
คุณหมอค่ะ
ปลอม
จริงๆเนื้อปลอมเนี่ยมันก็คือเป็นการที่ผู้ประกอบการนะครับก็เอาเนื้อแม่พ่อแม่พันธุ์สุกรที่ปลดระวางเนี่ย แล้วก็เอามาย้อมสีหรืออาจจะเอาเลือดโคเนี่ยมาแช่หมักนะฮะระยะหนึ่งแล้วก็นำมาซึ่งพอทำผ่านกระบวนการเนี่ย มันจะเหมือนกับเนื้อโคโดยธรรมชาตินะ
แต่มันก็คือเนื้อ
แต่มันคือเนื้อสุกร
คือเขาเอาเนื้อหมูมาปลอม
นะครับ
ปลอมเป็นเนื้อวัว
เป็นเนื้อวัว
ครับผม
คือลักษณะเห็นภายนอกคล้ายกับเนื้อวัวเลยไหมฮะ
ถ้าเราไปตรวจดูในตลาดเนี่ยเราจะเห็นว่าเหมือนกันแทบจะแยกความแตกต่างไม่ออกถ้าไม่มีความชำนาญนะครับตัวนี้ทำไมถึงต้องเอามาเพราะว่าเนื้อหมูเนี่ย ขอเรียกเป็นเนื้อหมูแล้วกันนะครับมันจะราคาถูกกว่าประมาณเกือบครึ่ง
ค่ะ
อืม
หนึ่งเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดถ้านั่นมันจะทำให้เขาเพิ่มกำไรมูลค่าตรงนี้
ได้กำไรเพิ่มขึ้น
มาเพิ่มขึ้น
อุ๊ยอย่างนี้เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องชาวอิสลามนะมุสลิม
ชาวมุสลิมนะ
ใช่ครับมุสลิมนะฮะ
นะ
ถ้ามองแล้วคล้ายเนื้อวัวกลิ่นก็คล้ายด้วยแล้วรสสัมผัสเวลาทานล่ะคะ
ถ้าคนที่เป็นมุสลิมเองที่มีปัญหาในการร้องเรียนทีแรกเพราะว่าเขาทานแล้วเอ๊ะมันแปลกๆแต่ถ้าเกิดโดยสภาพที่เขามองทีแรกในการไปซื้อเนี่ยเขามองไม่ออกแต่พอมาทานจะรู้สึกพอมาปิ้งมาย่างอะไรมันจะกลิ่นสาบของแอมโมเนียม
อืม รู้ มันรู้มันรู้
มันรู้นะครับ
แล้วเราจะสังเกตยังไงอ่ะจะไปซื้อตามเขียงตามแผงเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะ
ใช่เราคงไม่ไปเดินดมเนาะเราจะไปหยิบมาดม
ค่ะ
แต่ว่าไปเราสังเกตนิดนึงก็คือว่าในกรณีของพวกเนื้อพวกเนี้ยถ้าไปดูนะฮะถ้าเรากดไปเนี่ยเนื้อของเนื้อวัวมันจะมีความยืดหยุ่นและมีความแข็งหน่อยถ้าแล้วก็เวลาเราดึงเนี่ยเนื้อวัวมันจะดึงได้ยากกว่าถ้าเป็นเนื้อหมู
อย่างนี้คงไม่
อืม
มันจะละเอียดแล้วก็ประเด็นคือลายของเส้นเนี่ยเนื้อหมูมันจะไม่ค่อยมี
อือหือ
แต่ว่าก็สังเกตยากครับอีกอย่างก็คือ
อืม
เนี่ย
ถ้าจะให้ดีที่สุดนะฮะผมว่าในส่วนของเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยเนื้อต้องสงสัยนี่ดูแทบไม่ออกครับแล้ว
นี่ไง เนี่ย
อุ๊ย
ไม่ออกจริงๆนะ
เราจะรู้ก็คือเอาไปส่งตรวจ
เอาจริงๆถ้าสามจานนี้ถ้าให้หนูเลือกเป็นเนื้อวัวหนูเลือกเนื้อต้องสงสัยอ่ะเพราะส่วนใหญ่
มันเหมือนสุดอะ
วัวมันจะสีเข้มเนื้อวัวจะสีเข้มแบบนี้
ใช่ฮะเนื้อวัวจะสีเข้มถ้าเนื้อหมูปกติมันจะสีมันจะจางแต่เนื้อวัวที่ใส่สารเร่งเนื้อแดงเองเนี่ยก็จะมีสีเข้มสดนะฮะพวก
ใช่
อ๋อ
นี้เพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อเนี่ยถ้าเนื้อแดงสดมากเกินไปก็อย่าซื้อแต่จะให้ดีที่สุดคือไปเลือกซื้อ เนื้อสัตว์ที่ผ่านการรับรองฮะจะมีเครื่องหมายรับรองไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายใบรับรองจากฮาลาล
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
หรือจากของกรมปศุสัตว์ที่เรียกว่าปศุสัตว์โอเค
ท่านก็
ค่ะ
นะ
ยากนะบางทีเราช็อปตลาดนัดไง
ใช
เราไม่ได้ไปตลาดแบบมาตรฐานเนาะบางทีเนี่ยอย่างเงี้ยเวลาเราไปต่างจังหวัดนะตลาดนัดมันก็น่าเดินแล้วพ่อแม่พี่น้องรอตลาดนัดเนาะตอน
่ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เย็นอย่างเงี้ยเอามาแล้วเนื้อมาเป็นแผงๆเนี่ยไม่รู้หรอกแล้วอยากทราบว่าเฉพาะเนื้อปลอมเนี่ยจริงๆมีผลกับ สุขภาพไหมคะมีสารพิษอะไรไหมคะ
จริงๆต้องเรียนนี้ว่าเนื้อหมูทั่วไปเนี่ยก็สามารถบริโภคได้ปกตินะครับแต่การที่บางทีถ้าเป็นตลาดนัดอะไรต่างๆซึ่งเราไม่ได้ผ่านการฆ่าจากโรงฆ่าที่ถูกกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
เขาอาจจะไปเอาหมูที่อาจจะเป็นโรคเลยต่างๆพอมาบางทีอาจจะมีเชื้อที่อาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้
อืม
อืม
แต่ถ้าไม่อันตรายต่อสุขภาพอาจจะเป็นโรคระบาดเนี่ยซึ่งเวลาถ้าเราไปทำแล้วเอาไปซื้อไปแล้วถ้าบ้านเราเลี้ยงสุกรเนี่ยนะเลี้ยงหมูเนี่ยก็อาจจะไปแพร่โรคได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพยายามเน้นย้ำคือตอนนี้ของกรมปศุสัตว์เองได้ดำเนินการร่วมกับทาง
อืม
คณะกรรมการอิสลามกลางในการ ตรวจรับรองฮาลาลเครื่องหมายฮาลาล ซึ่งจะมีการตรวจก็คือว่า ในกรณีของ ไปรับรองแล้วเนี่ยเนื้อจะผ่านการเชือดที่ถูกมีกระบวนการในการผลิตที่ปลอดโรคนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่ากรณีของการที่ดำเนินการเนี่ยในบริษัทโอเคของเราก็จะไปตรวจเช่นเดียวกัน
อืม
โรงฆ่าที่มีมาตรฐานเนี่ยจะป้องกันโรคนะครับ
อืม
ส่วนกรณีที่คนทำความผิดเนี่ยจากการเอาไปขายเนี่ยนะครับประเด็นตอนนี้พวกเราได้มีการตรวจนะครับร่วมกับทาง
ค่ะ
กองบังคับการตำรวจนะครับเกี่ยวกับการปราบปรามการกระทำความผิดในการคุ้มครองผู้บริโภคเขาเรียกปคบและก็อย.นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับพอทำเราก็ไปจับกลุ่มเนี่ยตอนนี้ตั้งแต่พฤษภามาเนี่ย4รายที่เราพยายามดูปัญหาหลักคือซื้อจากออนไลน์
ซื้อจากออนไลน์
นี่ไง
พอซื้อออนไลน์เนี่ยการซื้อจากออนไลน์เนี่ยมันจะมีความผิดก็คือเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์หนึ่งการนำเอาข้อความเป็นเท็จหรือ
เดี๋ยวนี้ออนไลน์ไง
ตามของพระราชบัญญัติเกี่ยวกับคุ้มครองผู้บริโภคนะครับซึ่งมาตรา 47เนี่ยเขากำหนดว่าในกรณีที่ไปหลอกลวงแหล่งที่มาของการผลิตเนี่ย
ค่ะ
ทางตำรวจเองเขาจับเนี่ยก็มีโทษสูงนะครับก็คืออาจจะดำเนินการจำคุกไม่เกิน6 เดือนแล้วก็ปรับ 100,000 บาท
โอ้สูงเหมือนกันนะ
ถ้าไปจับอีกครั้งหนึ่งก็โทษเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว
ถ้า
ค่ะ
นะครับ
ทำความผิดซ้ำก็โทษก็เพิ่มขึ้นไป
ถ้า เป็น1 ปี
อันนี้หมายถึงออนไลน์ใช่ไหมคะ
อ๋อทุกอย่างครับแต่พอออนไลน์เนี่ยมันจะมาตรา
ซึ่งหน้าด้วยไหม
22 ก็จะมีความผิดอีกอันหนึ่งอีก
ค่ะ
คือถ้า
กระทงหนึ่ง
อืม
ออนไลน์มันก็จะบวกในเรื่องของนำข้อความเท็จหรือว่าขายของออนไลน์แบบผิดกฎหมาย
ใช่ครับ
ค่ะ
ไปอีก
เพราะจริงๆผิดกฎหมายอาญาด้วยมาตรา 271
ค่ะ อ๋อ
โอ้โหหลายอย่างนะ
นะครับตรงนี้ มันหลายครับ
เออโดนเยอะนะ
มันโดนเยอะแต่บางทีมันก็จะมีกฎหมายที่บอกว่าการกระทำกรรมเดียวนะฮะแต่เนื่องจากต้องเรียนตามตรงว่ากรมปศุสัตว์เองไม่ใช่เจ้าของกฎหมาย
ค่ะ
ของเราไม่มีอำนาจ
กรมปศุสัตว์มีหน้าที่ในการตรวจสอบ
นะครับ ตรวจสอบครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดพบว่า
ถูกไหมฮะ
มีการ พบการกระทำความผิด DLD 4.0 เป็นแอปพลิเคชันที่กรมปศุสัตว์เองเนี่ยได้พัฒนาเพื่อ
อือฮึ
ให้พี่น้องเกษตรกรที่พบปัญหาไม่ว่าการเลี้ยงสัตว์หรือปัญหาแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์แล้วก็เข้าไปในแอปพลิเคชันเนี่ยไปแจ้งนะครับ
ไปร้องเรียนได้
ร้องเรียนได้นะครับเราจะมีหน่วยเฉพาะกิจนะครับไม่ว่าที่จะเป็นจังหวัดหรือที่ในของกรมเองเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งผมเป็นหัวหน้าชุดเนี่ยจะเข้าไปดำเนินการสืบสวน
คุณหมอคะ
อ๋อ
ครับ
ขอให้คุณหมอทิ้งท้ายกับพี่น้องประชาชนสำหรับคนที่เป็นพี่น้องอิสลามหรือมุสลิมจะมีวิธีเลือกซื้อเนื้อดูเนื้ออย่างไรแล้วพ่อค้าแม่ค้าเองที่กำลังคิดว่าจะเอาเนื้อสุกรมาปลอมเนี่ยเขาจะต้องเปลี่ยนยังไงจะต้องโดนอะไรบ้างคุณหมอเตือนเขาหน่อยค่ะ
ค่ะ อืม
ครับเพราะฉะนั้นขอ ฝากเรียนพี่น้องมุสลิมนะครับที่นั่นทางกรมปศุสัตว์เองเข้าใจถึงความลำบากใจในการบริโภคนะครับเพราะนี้ ฝากท่านซื้อเนื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้เช่นเครื่องหมายฮาลาลเครื่องหมาย ปศุสัตว์โอเคนะครับซึ่งเราไปรับรอง 2 อย่าไปซื้อจากเว็บไซต์ที่ไม่น่าไว้วางใจพวกนี้ถ้าเกิดบอกว่าราคาต่ำเนี่ย
ค่ะ
มั่นใจไว้ก่อนเลยว่า 100% ปลอมนะครับ
คือถูกเกินไป
อืม
ถูกเกิน
ค่ะ
ถูกเกินไปอืม
ไปครับถูกเกินไปแล้วก็ 3ก็คือพี่น้องที่จะ ทำความผิดนะครับ ทางเรา ความผิดเนี่ยเราสามารถจะสืบต่อถึงท่านได้เพราะที่เราพบในการ4รายเนี่ยเราสืบค้นจากผู้ที่เอาเนื้อไปแล้วก็สืบค้นกลับย้อน
เนอะ
อืม
กลับไปครับ
กลับตัวกลับใจเสียหนา
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะที่มาให้ข้อมูลกับ
ครับผมครับ ครับผม ครับ
ค่ะขอบ
เราค่ะ